สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะเรามาเบรกข่าวกันรอบบ่ายอีกนิดนึงค่ะเมื่อเช้ามีบางข่าวหลุดลอดไปลืมไปเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานแต่ไม่ได้พูดถึงแล้วก็มีข่าวอื่นๆมาเสริมกันด้วยนะคะตามไปดูค่ะว่ามีเรื่องราวอะไรบ้างรอบบ้านผ่านเมืองค่ะ ค่ะอันนี้เป็นข่าวที่ดิฉันลืมไปที่จริงเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ก็เป็นช่องของนางหนูนาเยอรมันเชฟเฟิร์ด ปรากฏว่าคือ เรื่องมันเริ่มมาจากที่นางเรไรเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ในช่องของ อีธานเป็นช่องจันสีที่จัดรายการโดยอีธานกับ MI6 ในวันที่มี น้องซันกับแฟนน้องซันน้องมิกกี้เนี่ยเข้าไปตอบข้อสงสัยของเขาเพราะเขาสงสัยว่าสาวิตรีพูดแบบนี้คนให้ของมาจะไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ เรื่องนี้เราพูดกันไปเยอะละทีนี้เนี่ยอย่างที่ดิฉันบอกก็จะมีคอมเมนต์ของรอนว่าอุ้ยฉันก็โดนแล้วก็มีคอมเมนต์ของนายอะไรที่บอกว่าพี่หนูนาก็โดน แม้ว่าจะไม่ระบุอะไรมากมายแต่เขากำลังพูดถึงการที่ ฝากของแจก FC แล้วสาวิตรีไม่เอาไปทำตามฝาก ฮุบเอาไว้เองยึดไปไว้เอง บอกว่าพี่หนูนาก็โดนดิฉันก็เลยบอกว่าถ้ามีคนสั่งซื้อของเอาไปแจกหรือส่งของไปฝากแจกแล้วสาวิตรีไม่ได้ทำมีหลักฐานก็เอามาค่ะเดี๋ยวดิฉันจะด่าสาวิตรีเองนางหนูนาก็เอาภาพมาให้ดูนี่ไงหลักฐานนางบานเมื่อไหร่จะด่า อีห่าอีบ้า อีประสาทแดกอีพูดไม่รู้เรื่องแบบเดียวกันเลยนะคะเอารูปของช่อดอกไม้มา ฉันไม่ได้พูดว่าเธอไม่เคยช่วยอะไรสาวิตรีแต่ฉันมีคนไปบอกว่าเธอก็โดนแบบนี้ก็คือ สั่งซื้อของให้สาวิตรีเอาไปแจกสาวิตรีรับเงิน แล้วไม่ได้เอาไปแจกคือฮุบของไว้เอง ฉันพูดถึงกรณีนี้ไม่ได้เกี่ยวกับดอกไม้ไอ้กรณีดอกไม้เธอเคยมาเอามาอธิบายทีนึงแล้วที่นางอีธานบอกว่าไอ้ดอกไม้ในวันที่อ่านคำพิพากษา เป็นเงินของนางเยอรมันเชฟเฟิร์ด ซึ่งนางนี่ก็บอกนี่ไงนี่ไงหลักฐาน เขาพูดถึงดอกไม้วันอ่านคำพิพากษาไม่ได้พูดถึงดอกไม้วันอื่นๆ แต่นางเยอรมันเชฟเฟิร์ดนางหนูนาเนี่ย จะบิดจะอะไรไปอย่างนี้ตลอดเหมือนกับเรื่องที่เธอแต่งงานเจอกับผัวไปเจออะไรกันยังไง คือเล่ามาทุกอย่างไม่เคยมีหลักฐานอะไรตรงๆ ตามที่เขาถาม อันนี้ก็เหมือนกันค่ะฉันไม่ได้ถามว่ามึงเคยช่วยเหลืออะไรยังไงไหมเคยซื้ออะไรให้ไหม มึงซื้อให้เขาขอมึงหรือเปล่าอีบ้า ฉันบอกว่ามีคนไปบอกว่าเธอโดนเหมือนกัน สั่งของแจกแล้วสาวิตรีฮุบของไป ฉันก็บอกว่ากรณีหนูนาเนี่ยมันมีสั่งของแจก แล้วไม่ส่งเงินแล้วมาบอกยกเลิกทีหลังแต่ไม่ไปบอก กับคนที่ตัวเองไปแจ้งว่ารอรับของนะเขาก็มาทวงของกับสาวิตรีสาวิตรีเลยต้องบอกไปตามตรงว่าใช่พี่หนูนาสั่งนี้จริงๆแต่พี่หนูนามายกเลิกแล้วก็ไม่ได้โอนเงินให้มาฉันจะไปแจกเธอได้อย่างไรฉันพูดถึงกรณีนี้ค่ะ ไม่เกี่ยวกับดอกไม้ที่เธอซื้อมอบให้อะไรยังไงนั่นเรื่องของมึงค่ะเพราะฉะนั้นนะคะนางหนูนา อย่าปัญญาอ่อน อย่าหลอยเอาว่าอุ๊ยอีบานกูนั่นกูนี่แล้วทำไมมึงไม่ด่ามึงเอาหลักฐานมาตรงๆกูพูดถึงการสั่งของให้ไปแจกคนอื่นแล้วสาวิตรีไม่แจกคุบเอาไว้เองถ้ามึงมีหลักฐานมึงเอามา ไว้เมื่อไหร่เราพูดเรื่องเดียวกันไม่ตอแหลไม่แถไปเรื่อยๆค่อยมาคุยกันนะคะนางหนูนาปัญญาอ่อน ค่ะเรามาเสริมเรื่องของแม่น้อยอุดรกับไอ้ขาหมูกันนิดนึงค่ะไอ้ขาหมูทำมา2คลิปคลิปนี้จะพูดถึงแม่น้อยเป็นคลิปสุดท้ายอย่างงู้นอย่างนี้มีอะไรทำไมไม่หลังไมค์กับผมนะคะ ทีนี้มันก็ปรากฏอย่างนี้นะคะว่า เขามีการพูดถึงว่าแม่น้อยทำเพื่อจะปกป้องใครบางคน แม่น้อยก่อนหน้านั้นเนี่ย เขาทำคลิปของเขามาแล้วเขาก็อธิบายว่าต่อไปเขาจะไม่ให้ไอ้ขาหมูเนี่ยดูดคลิป ในบางช่องของพวกสกิดข่าวเพราะว่าเขาซื้อไว้แล้วเป็นช่องของเขา ถ้าช่องสกิดข่าวที่ยังเป็นของเชฟยันเชฟยัน จะให้ดูดเรื่องของเชฟยัน แต่สกิดข่าวช่องอื่นๆที่เป็น อำนาจของแม่น้อยห้ามดูดแล้ว ไม่ให้ดูดอีกต่อไปเพราะแกซื้อไว้แล้ว มันก็เลยทำให้เห็นว่า ไอ้การที่ไอ้ขาหมูดูดคลิปมารัวๆทำมาหารับประทานแล้วได้ยอดวิวได้รายได้ดีกว่าเชฟยัน เชฟยันเริ่มไม่ค่อยพอใจแต่จะพูดตรงๆก็ไม่ได้แม่น้อยออกมาพูดเองดิฉันแนะนำเชฟยันกับแม่น้อยอย่างนี้นะคะว่า เชฟยันเองเคยโดนปิดช่องไปทีหนึ่งเรื่องของไอ้ไหล ไอ้ขาหมูเคยโดนปิดช่องไปทีหนึ่งเหมือนกัน ดิฉันเคยบอกว่า FC พอตอถ้า จะแก้แค้นให้พอตอไอ้ขาหมูดูดคลิปใครรายงานทันทีค่ะ แม่น้อยก็เหมือนกันนะคะ เขาจะยังดูดจะยังหรอยดูดเดี๋ยวก็ต้องดูดอีกเพราะว่าเขา ไม่สามารถจะคือถ้าเขาจะทำวันหนึ่ง30คลิปเนี่ยนะคะ เขาทำคอนเทนต์คนเดียวไม่ได้เขาเสริมด้วยการคลิปดูดข่าวพวกอย่างนี้คือดูดเอามาแล้วไม่ได้เอามาเป็นต่อยอดอย่างที่ดิฉันทำอย่างนี้สิ่งที่แม่น้อยทำได้ก็ดูด 100% แบบนั้นนะคะ แม่น้อยไปรักษาสิทธิ์ แจ้งกับทาง YouTube ค่ะ แจ้งกับทาง YouTube ว่านี่ละเมิดลิขสิทธิ์ แจ้งเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะโดนเองนะคะแต่ที่แน่ๆก็คือว่าการดูดคลิปของไอ้ขาหมูเอาเปรียบคนอื่นเริ่มเป็นปัญหาแล้วคนเริ่มพูดถึงแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวรอดูว่ามันจะพูดถึงแม่น้อยแค่นี้จริงหรือเดี๋ยวก็จะต้องมีออกมาอีกค่ะ เหมือนกับที่มันทำกับสหายจำลองนั่นแหละ พอไม่ได้ผลประโยชน์ไม่มีความเกรงใจ ไอ้นี้ก็จะออกมาด่าท่านู้นด่าท่านี้ ใช้แต่ความหยาบคาย ดีเหมือนกันค่ะจริงๆเชฟยันกับแม่น้อยก็จะได้เห็นตัวตนว่าเขาเป็นแบบนี้จริงๆเงินเท่านั้นผลประโยชน์เท่านั้นค่ะ วนพูดแต่หมายจับ หมายเรียกที่บ้านก็ยังไม่มีเลยนะคะ มานั่งพูดหมายจับหมายจับหมายจับจะเอาหมายจับ หมายจับที่ออกเนี่ยอย่างที่บอก ไม่เกี่ยวอะไรกับคดี หมิ่นประมาทที่พวกนี้ไปแจ้งความไปอะไรเลยนะคะแต่เป็นหมายจับตามข้อหาที่ขัดหมายมาเรียกนั่นคือเป็นการขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน เขาก็จะออกหมายไปจับตัวมาให้มาตามที่เรียกไปมันแค่นั้นจะทำเป็นเรื่องใหญ่โตเดี๋ยวกูจะถ่ายเอกสารกูจะเอาไปให้พ่อมึงดูไอ้พี่มึงดูเอาไปนู่นไปนี่ แต่ดิฉันขำตรงไอ้ไหลมันชู3 นิ้ว3หมายจับ3หมายจับหรือ3หมายฟ้องคะมึงเจอไปกี่คดี หมิ่นประมาท1หมิ่นประมาท2เดี๋ยวจะมีผมแดง3แล้วถ้ามี เขาเรียกว่าอะไรล่ะ หมิ่นประมาทผู้ตายก็จะเป็น4ชู4ไว้เลยดีไหมคะ เดี๋ยวอันที่4ดิฉันจะจัดให้รับเป็นเจ้าภาพค่ะ รับรองเลยว่าที่มึงพูดถึงสภาพศพในการดูหมิ่นเหยียดหยามเขาเนี่ยมึงโดนแน่แล้วจะเป็นคดีดังด้วยจะเป็นคดีตัวอย่าง ฟ้องไปแจ้งไปจะได้อะไรได้เงินได้อะไรไม่มีใคร ไอ้คนที่คิดว่ามันไม่มีที่ดินก็ไม่ใช่ของมายึดอะไรไม่ได้ ศักดิ์ศรีไงคะคุณ ไอ้หลายคนที่บอกเงินก็ไม่ได้เขาไม่ได้ฟ้องเพราะจะเอาเงินหรอกค่ะ ฟ้องให้รู้ว่าสิ่งที่มันทำเนี่ยผิด ศักดิ์ศรีค่ะมีค่ามากกว่าเงิน แล้วอย่าลืมว่าคนนี้เขาอ้างว่าเขามีรายได้จาก YouTube นะคะ เขาจ่ายภาษีเพราะฉะนั้นเขามีรายได้ตรงนี้จะเห็นชัดค่ะ ฟ้องเอาจริงๆบังคับคดีก็จะได้อยู่เขายังมีวัวมีควายมีหมู ขายมา ทำเป็นใบหนี้มามันได้หมดค่ะมีรายได้ในภายภาคหน้าเมื่อไหร่แต่ไม่มีใครฟ้องทุกคนที่เขาฟ้องไม่มีใครฟ้องเอาเงินจะปล่อยให้มันนั่งด่าอยู่อย่างนี้เหรอคะฉันถ้าฉันไม่ทำถ้าฉันอยู่เมืองไทยฉันทำนานแล้วเอามันทุกตัวด้วย แต่ฉันอยู่ต่างประเทศถ้าจะทำมันต้องไปใช้คนอื่น เพราะฉะนั้นไอ้คนที่มานั่งพูดว่าจะไปฟ้องมันทำไมไปด่าไปตบไปตีอะไรมาเลยดีกว่าเราใช้กฎหมายดีที่สุดค่ะ เรามีอารยะมีกฎหมาย ทำให้เห็นว่ากฎหมายศักดิ์สิทธิ์ มันหยุดไม่หยุด เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าโดนตัดสินพิพากษาแล้วต่อไป ยังจะกล้าพูดอีกไหม ตอนนี้มันกล้าพูด เพราะมีคนที่คิดว่าฟ้องไปก็แค่นั้นแหละไม่ได้อะไรหรอกไม่ได้เงินหรอก คนหลายคนเห็นค่าของศักดิ์ศรีมากกว่าเงินค่ะ ดิฉันเห็นด้วยกับการที่ ใช้กฎหมายตรงนี้พอถึงจุดหนึ่ง ไม่ใช่ฟ้องด่าด่ากันไปด่ากันมาเล็กๆน้อยๆมาฟ้องด่าแต่เรื่องบางเรื่อง อย่างคุณผมแดงเนี่ยเขาได้ไปทำอะไรให้เขาได้ไปพูดอะไร ถ้ามาฟ้องดิฉันดิฉันยังเข้าใจมาแจ้งความดิฉันมาด่าทอดิฉันยังเข้าใจเพราะเราด่ากันไปด่ากันมาแต่คนบางคนเขาไม่ได้มาอะไรด้วยเลย ไปด่าเขาหยาบคายขนาดนั้นมันสมควรเหรอคะ ดิฉันคิดว่า ความคิดของคนเรามันต่างกันคนบางคน ถ้าฟ้องต้องได้เงินคนบางคน ฟ้องเพื่อปกป้องเกียรติตัวเองฟ้องอย่างหลังดิฉันว่ามีค่าคู่ควรมากกว่าค่ะ ทำภาคปกลงพักนั้นลงพักนี้ชุมพรทุ่งตะโกอย่างงู้นอย่างนี้แล้วข้างในจริงก็คือขับรถไปวันนี้มาถึงแล้วนี้ ตะกี้คุยกับทางบ้านทางบ้านฝากมาบอกว่า รีบมาหน่อยนะ กูร้อน กูใส่ผ้าขาวม้ายืนรดน้ำต้นไม้เอารอมึงอยู่รีบมาหน่อยขอให้ทำจริงค่ะ แล้วอย่าบอกนะคะแค่ว่า คนนู้นคนนี้ว่า ถ้าไม่ทำหมาดิฉันสาปแช่งไปแล้ว คุณพูดว่าคุณจะไป ที่บ้านของฉัน ไป ให้พ่อฉันดูว่าฉันเป็นคนเลวอย่างไร ดิฉันบอกได้แค่ว่า ถ้าคุณพูดแล้วคุณทำตามที่คุณพูดถือว่าคุณเป็นลูกผู้ชาย แต่ถ้าพูดแล้วไม่ได้ทำตามที่คุณพูด ขอให้พินาศชิบหายทั้งโคตรเหง้าสักราชค่ะ มาค่ะมามาค่ะมามาตบอีแตนหน้าแตกหาแดกไม่ได้จำได้ไหมคะ มันมาพูดถึงเรื่องผักหวานอุ้ยเนี่ยผักหวานของพ่อมาถึงแล้วรีบแกงกินเลยอย่างงู้นอย่างนี้เสร็จแล้วผัวมันบอกว่าผักหวานมี2ถุงทำไมเอามาถุงเดียวเอาไปให้พ่อแม่มันถุงเดียวถุงที่มีห่อใบตอง ผักหวานที่พ่อให้มัน ห่อใบตองอยู่ค่ะ ไอ้พวยบอกว่า อีกถุงหนึ่งผักหวานที่ไม่มีห่ออยู่ไหนที่อยู่ในนาเนี่ย คือผักหวานห่อนี้วันนี้มันเพิ่งแกงเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ที่ตอแหลบอกว่าแกงกินเรียบร้อยแล้วยังไม่ได้แกงค่ะเพิ่งมาแกงวันนี้แต่ในภาพในคลิปก็ยัง ไม่หยุดที่จะตอแหลนะคะหอยผักหวานของโคกหนองนาโคกหนองนามึงไม่มีผักหวานผัวมึงเพิ่งพูดว่าที่ไปดูต้นพันธุ์เขาจะขายให้ ต้นละ 1,000 ผัวมึงบอกว่าไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่าถ้ามันเอามาแล้วมาปลูกเนี่ยมัน เป็นคือมันไม่ตาย ก็คุ้ม ผักนั่งคำนวณว่าผักหวานกิโลละ400เก็บ ปีหนึ่งได้กิโลหนึ่งก็ได้400ปีหน้าได้อีก400ประมาณ2ปีก็คุ้มทุนแล้วที่ปลูกผักหวานไม่ต้องการอะไรมากนั่นก็คือพวกมึงยังไม่มีผักหวานในนา แต่เมียไอ้พวยบอกผักหวานของโคกหนองนาไปเก็บมาดิฉันก็เลยต้องไปไล่ดูว่ามีอีสวอีแก่ๆตัวไหนบ้างเมื่อเช้าตื่นมารีบไปเก็บผักหวาน มีอีย่าอาฮิเนี่ยไปเก็บผักค่ะแต่ไม่ใช่ผักหวานเป็นผักชะอม ที่ปลูกเอาไว้แถวนั้นแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเอาไปแกงรวมกับผักหวาน เพราะฉะนั้นผักหวานที่อยู่ในถุงพลาสติกแล้วก็ไม่มีห่อ ใบตองนั่นคือผักหวานที่อีเถิกเก็บมาที่มันปีนเป็นลิงไปเก็บมานั่นแหละค่ะ อีนี่ก็ปีนเป็นลิงไม่ลิงเปล่าทำหน้าลิงอีกต่างหากอู้อีหอกหักสักกระเบือ ตอแหลเป็นไฟจริงๆค่ะสันดานตอแหลนี่มึงสืบได้แต่กับใครมามึงช่วยบอกกูหน่อยมึงสืบแต่ใดมาจริงๆสันดานตอแหล แล้วจงใจตอแหลด้วยนะคะเพื่อให้เป็นประเด็นจะได้เกิดคอนเทนต์แล้วก็เอามาด่าอีกโอ้โหอีนี่มันสุดลิ่มทิ่มประตูจริงๆแล้วใครอย่าบอกนะคะว่าทำไมหยาบคายกับอีเถิกถึงขนาดนี้คนของอีเถิกหยาบคายกับสาวิตรีอย่างไรดิฉันจะตอบให้หนักยิ่งกว่านั้นค่ะตาต่อตาฟันต่อฟัน มึงรอได้เลยอีถึกมึงเสี้ยมใจตายแน่มึงจะว่ากูหอยบงหอยบานกูไม่สนแต่มึงรับได้หรือเปล่า กูจะจิกมึงทุกดอกจิกมึงทุกคลิป จนกว่ามึงจะขาดใจตาย นี่ค่ะ อย่างดีไอ้ขาหมูก็แค่ไปเอาภาพโรงพักหนุนโรงพักหนีโรงพักชุมพรโรงพักทุ่งตะโกออกมาแปะเป็นปกเอาไว้ แล้วก็มีหน้าตัวเองแล้วทุกคนก็เฮ้ไปถึงแล้วมันยังไม่ได้ไปไหนค่ะ ไอ้เวรถ้วยตะไลนี่ยังขับรถวนเวียนระหว่างกาญจนบุรีกับบ้านมันที่พุทธมณฑลมีแค่นั้นจริงๆค่ะ ทำมาหาแดกอยู่แค่นั้นวันหนึ่งถ้าจะให้ได้30คลิปเนี่ยมันต้องทำอย่างนี้จริงๆตอนนี้เริ่มดูดคลิปเรื่องอื่นๆเข้ามาแต่มันไม่มียอดวิวยอดคนดูเท่าไหร่ คลิปที่ยังมีคนดูอยู่ก็คือคลิปที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ กกอกดาสาวิตรี จะจับอียานอย่างงู้นอย่างนี้อย่าลืมนะกูแช่งไว้แล้ว แม่มึงตายคาคลิปไอ้พวย มึงและโคตรเง่าสักกลาดของมึง ถ้ามึงไม่ไปตามที่มึงพูด พวกมึงจะตายโหงตายห่าไปในคราเดียวกัน ขับรถไปไหนอย่าเอาลูกเอาเมียขึ้นรถนะ ให้แยกไปต่างหาก กูไม่ได้อยากให้คนอื่นเป็นอะไรไปด้วยแต่ตัวมึงเนี่ย เอาจังๆค่ะ เดี๋ยวปิดท้ายข่าวด้วยเรื่องของคุณแตงโมนิดนึงนะคะดิฉันไม่ได้แคปภาพมาแต่รอฟังตั้งแต่เมื่อวานแล้วเพราะว่าปานเทพเนี่ย มีหัวข้อคลิปหัวข้อข่าวทำนองว่าปานเทพเนี่ยพูดถึงรอยเลือดของแตงโม ที่อยู่บนกระโปรงของกระติก อันนี้ต่างหากที่น่าสนใจ ถ้าแตงโม ตกน้ำเสียชีวิตเกิดบาดแผลในน้ำเป็นอุบัติเหตุ ทำไมถึงมีเลือดที่ติดกระโปรงของกระติก ดิฉันไปไล่หาทุกคลิปไม่มีพูดกันยาวๆ10 นาที15 นาทีไปเรื่องอื่นไปเรื่องอะไร จะไม่มีการบอกเลยว่าแล้วตกลงรอยเลือดของแตงโม จริงหรือที่มีรอยเลือดของแตงโมที่กระโปรงของกระติก จนกระทั่งเพิ่งมาเจอตะกี้นี้เองก็มีการพูดว่า ตาม รายงานของตำรวจเนี่ยบอกว่าพบแล้วก็มีอยู่ในคำพิพากษาอยู่มีอยู่ในศาลด้วยนะคะว่ามีรอยเลือด บนกระโปรงของกระติกซึ่งตรวจ DNA แล้วพบว่าเข้ากันได้กับกระติกและแตงโม อันเนี้ย ถ้าเราไม่มีรายละเอียดเราจะรอยเลือดหยดหนึ่งมันจะไม่ ถ้ากระติกกับแตงโมเป็นพี่เป็นน้องกันอันนี้มันอาจจะเป็นคำว่าเข้ากันได้มันใช้ได้อยู่ แต่ถ้าไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องกัน DNA อันนึงมันจะไปเข้ากันได้กับสองคนได้อย่างไร ยกเว้นว่า มันมีรอยเลือดหลายจุด จุดหนึ่งเป็นกระติก จุดหนึ่งเป็นแตงโม ตรงนี้ถ้ามันมีอยู่จริงดิฉันถามว่าทำไมมันไม่ develop ขึ้นไปมากกว่านั้น ในข้อมูลแรกๆทำไมมันไม่ develop ขึ้นไปมากกว่านั้น มันเพิ่งมา develop ตอนนี้ เพราะเหตุใดถึงได้มีรอยเลือด ของกระติกที่กระโปรงกระติกมันไม่แปลกเท่าไหร่ไม่รู้ว่ากระติกไปโดนอะไรมาเราไม่รู้นะคะ แต่รอยเลือดของแตงโมเนี่ยดิฉันไม่รู้ว่ามีการพูดกันถึงเรื่องมีดบาดหรือมีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ดิฉันจำไม่ได้จริงๆนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดอาการมีหยดเลือดมีอะไรยังไง แล้วเปื้อนบนเรือ มันก็เป็นเรื่องน่าแปลกจริงๆที่ ทำไมมีรอยเลือดที่ DNA เป็นของแตงโมเปื้อนอยู่บนกระโปรงของกระติก ตรงนี้ต่างหากที่ดิฉันคิดว่าตั้งแต่ฟังเรื่องจะรื้อคดีเรื่องอะไรมาดิฉันคิดว่าเรื่องนี้เป็นวิทยาศาสตร์ที่สุด ที่น่าสนใจน่าจะขยายความต่อว่าตกลงแล้ว ผู้เชี่ยวชาญเขาว่ายังไง ตัวกระติกพูดว่ายังไง สมเหตุสมผลไหม มีเหตุการณ์อะไรที่เกิดหยดเลือดบนเรือหรือเปล่า ตรงนี้น่าติดตามค่ะ ดิฉันก็จะพยายามติดตามเอามานำเสนอต่อไปแล้วกัน เพราะว่าไอ้เรื่องต่างๆที่ผ่านมาอะไรหลายๆอย่างดิฉันคิดว่ามันฟุ้งไปเรื่อย แต่รอยเลือดของแตงโมบนกระโปรงของกระติกเนี่ย อันนี้น่าสนใจจริงๆ